ค่ะวันนี้วันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นวันที่ป้อมกมลพรคำนึง เข้าสู่ถนนหมายเลขหกสิบเอ็ดนะคะ ก็วันนี้วันแรกได้ทำสิ่งที่ได้ทำความดีที่ทำวันนี้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาได้พาญาติพี่น้อง ทำบุญนะคะแต่ว่าประกอบอาหารนำอาหารไปถวายแล้วก็ต้นเงินไปถวายวัดบ้านเหล่าน้อยวันนี้เป็นวันดีค่ะพระสงฆ์ห้าสิบรูปนะคะมาสอบปริญญาธรรมที่วัดบ้านเหล่าน้อยพระสงฆ์ห้าสิบรูปเลยเราก็ได้ทำอาหารยำวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ ตำถั่ว แล้วก็กิจกรรมมีอาหารอื่นอีกมากมายเลยนะคะได้ไปถวายร่วมกับญาติพี่น้องชาวอำเภอค้อวังดีใจมากๆเลยวันนี้ได้ร่วมกับพี่น้องชาวอำเภอค้อวังทำบุญถวายปัจจัยให้กับวัดนะคะเป็นค่าน้ำค่าไฟเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะก็อนุโมทนาสาธุด้วยกันเพราะว่าเป็นวันแรกที่เริ่มต้นของผู้เกษียณเข้าสู่ถนนหมายเลขหกสิบเอ็ดเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อะไรก็ดีๆนะคะเรียกว่าเป็นอิสระแล้วที่ผ่านมาคือรับใช้พี่น้องประชาชนจากจากนี้ไปก็จะรับใช้พี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเป้าหมายที่จะทำคือการทำสวนกล้วยกล้วย ที่เหนือกว่ากล้วยนะคะกล้วยเพื่อสุขภาพสุขภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะอยู่ที่บ้านป้อมเองค่ะบ้านเปาะตำบลค้อวังอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรแล้วก็บ้านที่อุบลราชธานีค่ะหมู่บ้านริมทานก็คิดว่าจะได้ช่วยเหลือผู้คนในเรื่องของสุขภาพที่ดีกว่านะคะ กล้วยมากกว่าสวนกล้วยค่ะ พบกันได้ที่สวนกล้วยกมลพรค่ะ